พระเจ้าให้เราทำฉะนั้นสำคัญที่สุดฟังพระเจ้าทำตามพระเจ้าและพระองค์จะรับรองเราเองนะคะพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหายพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นเขาก็จะหายขึ้นอยู่กับว่าเขาเชื่อหรือเปล่า นะเขามีความเชื่อหรือเปล่าถ้าเขามีความเชื่อตามแบบพระคัมภีร์เขามีความเชื่อที่หนักแน่นเขาก็จะหาย ขอบคุณนะคะคุณเจสสิก้าโอบิอันยอนะคะ ก็เป็น คนหนึ่งที่รักแอฟริกาเหมือนกับข้าพเจ้านะคะเพียงแต่ว่าอยู่ทางฝั่งตะวันตกเท่านั้นเองนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระองค์ในเวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรด สถิตอยู่ท่ามกลางเราพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดนำในการเทศนาในวันนี้ที่ข้าพระองค์เองก็จะได้รับสิ่งดีนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดจนข้อในกระดูกและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ด้วยขอพระวจนะของพระเจ้าเกิดดอกออกผลในชีวิตของเรามีเลม่ามาถึงเราทุกคนอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน นะคะเดี๋ยววันนี้ข้าพเจ้าจะมาในเรื่องที่นะคะ คิดว่าเหมาะที่สุดนะคะณจุดจุดนี้อยากจะให้พี่น้องได้มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะก็คือเรื่องของพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐนะคะเยโฮวาราฟาแต่ว่าก่อนอื่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราไป ชมคลิปวิดีโอด้วยกันก่อนนะคะที่เราไปออกพันธกิจมานะคะ
ทีนี้ก็ข้าพเจ้าก็อยู่ที่พิปูนวันหนึ่งข้าพเจ้าเที่ยวหาโบสถ์ ว่าอยู่ไหน ก็เดินหาหาหาจนเจอพอมาถึงที่โบสถ์ พระเจ้าแตะต้องข้าพเจ้าตลอด เมื่อก่อนนู้นแฟนก็ดุมากแต่ตอนนี้แฟนก็ไม่ดุไปไหนก็ได้เมื่อก่อนไปไหนไม่ได้แล้วแฟนก็ไม่สูบยาด้วย
ว้าว
เหล้าก็ไม่กิน
เอ็นขอบคุณพระเจา
ต้องขอบ้คุณเขาบอกว่าเขาสูบมานานแล้วทีนี้ข้าพเจ้าก็ไม่พูดวันหนึ่งเขาก็ทิ้งหายไปเลย
ทิ้งทิ้ง
ขอบคุณพระเจ้าก็วันหนึ่งข้าพเจ้ามาโบสถ์ ฉันก็ไปชวนเขามาเองขอบคุณพระเจ้าจ้า
ว้าว
ขอบคุณพระเจ้าจ้า
ว้าวขอบคุณพระเจ้า
วันวันนี้พี่ต้องไปประชุมที่ทุ่งสงนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยก็เออต้องขับรถจากทุ่งสงกลับมาพี่ปูน มันก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ทีเนี้ย เมื่อวันเสาร์ตอนเย็น พอดีก็จะมาตรวจตรวจศูนย์ เอ พี Honda ต้องอยู่ที่ร้านด้วย แล้วก็ทีนี้พอปรากฏว่า ไม่ต้องไปค่ะหัวหน้าบอกว่ายกเลิกการประชุมค่ะ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้า
ก็สาเหตุของการยกเลิกนี้ก็คือแม่แม่ของแม่ของหัวหน้าเขาเข้าโรงพยาบาลกับทันหันนะคะ
ฉันจะมาที่นี่
พระเจ้าจะ ใช่
เออมาที่นี่
พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างเลยก็เลย
จะเตรียมให้มาที่นี่
ข้าพเจ้าก็ได้มามาที่นี่ตอนแรกก็หนักใจมากเพราะว่าปีหนึ่ง เขาไม่ให้ขาดเลยอะค่ะเขาต้องให้เราไปไปสรุปผลผลการขายยอดขายนี่แหละค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าก็คือพระเจ้าอยู่ด้วยจริงๆ
ป้าชื่ออะไรคะ
เจอเจอเอื้อมเจอเอื้อมนามสกุลไกลแก้ว
เอื้อมขายแก้ว
อ่า
ตอนแรกป้าพื้นนะป้าเสียงในหู้มีเสียงดังใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินเสียงดัง
ได้ยินเสียงดังตอนนี้ได้ยินชัดยังคะ
อ๋อไอ้นี่หูไม่อือแต่ว่าไม่ได้ไม่ดัง ไม่อือ
นึกได้ยินเสียงชัดยังคะ
เออนู้แต่ว่านอนรับๆพอรู้ทึกตึงไงอือ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ตึงไอ้ตกใจตัวเอง
ป้าตอนนี้ป้าได้ยินหรือยังป้าได้ยินยังคะได้ยินหรือยังตอนนี้
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อได้ยิน
ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว
อ่า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าได้ยินแล้ว
อ๋อได้ยินแล้ว
อ่าขอบคุณพระเจ้า
เป็นแบบนี้นานหรือยังอ่ะ
ได้ยินแล้ว
เป็นแบบนี้นานหรือยังที่ไม่ได้ยินอ่ะ
ก่อนกับพูดคนนี้ไม่ได้ยินตรงมันเพี้ยนไม่ดูไปโอ้น้อยตึงนี่นี่
อ่านานหรือยังเป็นนานหรือยัง
ไอ้นี่มันได้มาตรงๆเลยว่าก็ว่าได้ยินเด้อก็ได้ยิน
อ๋อ
จึงไม่ต้องหา
อ๋อ
ไม่หาแล้ว
ไม่ต้องหาแล้ว
ได้ยินแล้วขอบคุณพระเจ้า
ให้โอ้ได้ยินขอบคุณพระเจ้าจริงๆ
นี่ปัก
คุณยายเป็นไม่ได้ยินมากี่ปีแล้วครับ
เชื่อพระเจ้า อ๋อไม่ได้ยินมาตั้ง ปีสองปีแล้วนี่
อ๋อปีสองปีปีสอง
เออสองปีแล้วสองปีแล้วไม่ได้ยิน
อ๋อตอนนี้ให้แล้ว
มันอือเพราะว่ารับรักเดินตึงนี่นั่งก็รู้ตึงตั้งอือตึงตกใจตัวเองที่คลาดตั้งเราปันซื้อเร็ว
แต่ตอนนี้ให้แล้ว
อ่า ก็คุณพระเจ้ามามา รักพระเจ้าเชื่อพระเจ้า วางใจพระเจ้า
ครับ
น้องน้องหนึ่งนะคะเขาแบบหูไม่ได้ยิน คือทีแรกอะหูหูฝั่งเนี้ยค่ะไม่ได้ยินแต่ฝั่งเนี้ยก็ไม่ได้ยินเหมือนกันพออาจารย์วางมือเสร็จอะหูข้างเนี้ยได้ยิน ค่ะหูเขาได้ยินขึ้นใช่ไหม
ขอบคุณพระเยซูด้วย
เออขอบคุณพระเยซู
ขอบ
พูดพูดขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู
พระเยซู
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 พระ เออพระเยซู
อ่า
เยซู
เบโบ
เยซู
เย
โอ้
เยซู
เยซู
เบโบ
อ่า ชื่ออะไรนะครับ
อุทัยวันภักดีจ้ะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
มันมือก็ขึ้นไปเองนะอาจารย์แต่ใจมันอยู่ในพระเจ้าแต่มือมันก็ขึ้นไปเอง
รำเป็นโนราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็มันมันเป็นโบราณมันตั้งนานแล้วเป็นมาส่งด้วยเมื่อก่อนนะนะ
เป็นคนทรงโนรา
จ้า
แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะ
พอพระเจ้ามาแตะต้องใจก็ อาการดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ดีดีขึ้นใจก็โล่งไป จ้ะ
ครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้า
มือก็หยุดลำ
ใช่
มือโนราหยุดลำ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าจ้า
ครับพูดกัน
น้องกูเลยชื่ออะไร
เหมือนกัน เป็นโรคลมชักค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาประมาณประมาณประมาณสิบปีค่ะ
สิบปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้พออาจารย์วางมือแล้วพระเจ้าเข้ามารักษายังไงบ้าง
พอ พระเจ้ามารักษาเขาก็ก็ หวัง
โล่ง
ไอ เป็นไอโรคลมชักค่ะ
ไอออกมาเป็นเลือดใช่ไหม
มันอะไรกับอะไรไอ้นี่ไม่มันตัวไม่ใจเป็นเป็นเป็นเลือด มันก็เป็นไอ ไอ ทำลายเหมือนกันแต่ว่าตัวมันตัวมันกินได้ไม่ได้ได้
ที่ผ่านมาก็ทานอะไรไม่ค่อยได้
กินได้น้อยๆค่ะ
แล้วรู้สึกโล่งขึ้นเมื่ออาจารย์วางมือใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงคือรู้สึกว่าหาย
ปวดหัว
ปวดหัว
เมื่อกี้ปวด
หนักหนัก
หนักหัว
มันมัน
เมื่อกี้ปวดหัวหนัก
ตอนนี้โล่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อหนักหัว
โล่งหายแล้ว
ค่ะ
ไอออกมาแล้วเป็นยังไง
มันเออแบบมันคิดเป็นเป็นข้าวข้าว
ขาวๆแล้วออกมาเป็นเลือดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คือป้ารัตนะคะ ป้ารัตก็มารับไฟวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ป้าเป็นคนหนึ่งที่โดนทำของใส่ทำให้ป้าเดินไม่ได้นะคะเดินเข่าจะงอ แล้วก็ปากก็จะเบี้ยวๆพูดได้ลำบาก อ่า แล้วก็ตาก็จะค้างๆนะคะ แต่วันนี้ป้าปากเข้ามาได้รูปเป็นค่อนข้างปกติเลยอะ จากตอนแรกปากจะไม่ไม่มันมันเบี้ยวๆนะคะ ก็ดู
ตาให้ดูด้วย
ใช่กระพริบตาให้ดูด้วย
ตากันนะ
อ่า
<laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ป้าป้าพูดกันนะว่าขอบคุณพระเจ้า
ว่าแล้วก็รู้ ป้ารู้สึกโล่งค่ะ หลังจากที่อาจารย์วางมือนะคะ ได้ไอออกไป ไอก็จะเป็นออกเหมือนสีเลือดๆหน่อย นะคะ ป้าขอบขอบคุณพระเยซู หมองกลอง
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ
ค่ะพี่น้องเป็นไงคะเราก็รับชมกันไปนะคะนี่ไม่ใช่การแสดงนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจริงนะคะในคริสตจักรของพระองค์นะคะในส่วนหนึ่งของพระวรกายก็คือที่ภาคใต้ของประเทศไทยต้องขอบคุณพี่รัชนีด้วยนะคะที่เชื่อฟังเสียงของพระเจ้านะคะบอกว่าอาจารย์คะพระเจ้าเร้าใจมากเราต้องรีบไปนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ ก็เป็นจังหวะที่ดีมากนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ บ้านเมืองของเราก็อยู่ในขบวนการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ เดี๋ยววันนี้ข้าพเจ้านะคะจะมา มาหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะวันนี้บทเรียนจะไม่ยาวมากจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่ เห็นคำพยานชีวิตนะคะเรื่องของเยโฮวาราฟาพระเจ้าผู้ประเสริฐข้าพเจ้าตั้งใจใส่สีแดงวันนี้นะคะเพราะว่าตั้งใจให้พี่น้อง ระลึกถึงสิ่งหนึ่งก็คือพระเยซูคริสต์นะคะโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์โรคภัยไข้เจ็บของเราได้รับการเยียวยารักษานะคะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจกับพี่น้องว่าพระเจ้านะคะหลายครั้ง การ <laughs> เดี๋ยวขอขอขอโทษนะคะ ขอขออภัยนะคะ ค่ะหลายครั้งนะคะที่เราเดินกับพระเจ้านะคะ มันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเดินติดตามพระเจ้านะคะคือเรื่องของการเชื่อฟังนะคะ เชื่อฟัง มากยิ่งกว่า ข้าพเจ้าใช้คำว่าไงบางครั้งบางคนบอกว่าเชื่อฟังพระเจ้าหลายครั้งมันดูเหมือน ไม่มีเหตุผลนะคะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมายกตัวอย่างเรื่องที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลเลยนะคะในพระคัมภีร์เดี๋ยวพี่น้องมาดูด้วยกันนะคะ นี่นะคะตอนที่พระเจ้าสั่งให้โนอาห์นะคะสร้างนาวาสร้างเรือนะคะ ก็ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลมากสำหรับผู้คนในสมัยนั้นในการที่เราจะเตรียมตัวทำบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเพี้ยนไปหรือเปล่าบ้าไปหรือเปล่านะคะซึ่งวลีเด็ดเหล่านี้ก็จะมีตลอดเรื่อยมานะคะในการที่เราเดินติดตามพระเจ้าหลายครั้งสิ่งที่เราทำนะคะ เวลาที่พระเจ้าบอกให้เราเชื่อฟังเนี่ยบางครั้งมันนอนเซนส์มากๆเลย มันเป็นสิ่งที่ยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจนะคะนอกจากคนที่เดินกับพระเจ้าแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเท่านั้นนะคะซึ่งบางทีก็ไม่มีเวลามากสำหรับการตัดสินใจด้วยซ้ำนะคะบางทีถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียวอย่างที่พี่น้องคงเคยได้ยินหลายคนที่บอกว่าพระเจ้าบอกให้หนีเลยนะคะบางคนชะลออยู่ก็ ก็ก็เห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันสำหรับคนที่ตัดสินใจหนีไปตามที่พระเจ้าบอกนะคะตอนนี้โนอาห์นะคะพระเจ้าสั่งบอกว่าให้สร้างนาวาสิ่งที่พระเจ้าทำคืออะไร นะคะ พระเจ้าสั่งให้โนอาห์สร้างนาวาสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือน้ำท่วมโลกในเวลาต่อมานะคะตอนนั้นใครที่หัวเราะเยาะก็หัวเราะไม่ออกแล้วนะคะ ประการต่อมานะคะโมเสส โมเสสพระเจ้าสั่งให้ทำอะไรก็ดูนอนเซนส์อีกเหมือนกันนะคะพี่น้องดูมือเห็นไม้เท้าไหมคะพี่น้องไม้เท้านะคะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม้อะไรนะเป็นแค่ไม้เองนะคะพระเจ้าบอกให้ ยกออกไปนะคะแล้วพระเจ้าทำอะไรหลังจากนั้น พระเจ้าแหวกทะเลแดงนะคะพี่น้องทะเลตรงหน้าก็แหวกออก นะคะ นี่เห็นไหมคะอ่ะข้ามไปเลยเมื่อกี้เห็นไหมคะพี่น้องแล้วประชาชนก็เดินข้ามทะเลไปตอนนี้ทุกวันนี้หลักฐานก็ยังคงมีอยู่นะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่มันก็เป็นไปแล้วนะคะ นี่พี่น้องประการต่อมานะคะ ดูไร้เหตุผลมากๆเลยนะคะ โยชูวานะคะพระเจ้าสั่งให้เขาเดินรอบเมืองเยริโคเจ็ดรอบนะคะ ท่ามกลางฉงนสนเท่ของผู้คนที่นั่นนะคะและพระเจ้าทำอะไร นั่นเห็นไหมคะในเวลาต่อมาเมืองก็กำแพงก็พังลงมานะคะหลายครั้งเราทำอะไรก็ตามที่ดูเหมือนแบบอืมใช่เหรออาจารย์ อธิษฐานนะคะพี่น้องพึ่งพาในพระวิญญาณอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณนะคะให้พระวิญญาณทำงานนะคะ จะไม่ทำเลยเลยเหรอนอกจากอธิษฐาน ก็ณเวลานี้การอธิษฐานคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าพระเจ้าสามารถแทรกแซงได้นะคะก็เหมือนกันในเวลานี้นะคะโยชูวาทำแบบนี้นะคะนอนเซนส์มากๆเลยแต่สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือ อย่างที่เห็นนี้นะคะ อ่าต่อไป เอลียาทำอะไรคะ เอลียานะคะเอาไม้เท้านะคะเอาไม้ของเขานะคะ เอาไม่ใช่ไม้สิเสื้อไหมคะเสื้อเสื้อฟาดลงไปบนน้ำนะขอโทษนะคะรูปนี้มันเหมือนไม้มากเลยนะคะม้วนอย่างดีเลยนะคะฟาดลงไปบนน้ำนะคะโอ้พี่น้องถ้าเราทำนี่มันคงดูดูติ๊งตองมากในความคิดทั่วไปอาจารย์คมเอกเอาเสื้อเอาสูทมาฟาดลงไปนะคะแต่นั้นพระเจ้าไม่ได้สั่งให้อาจารย์คมเอกทำแบบนั้นนะคะเวลานั้นพระเจ้าสั่งเอลียาทำแบบนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่น้ำจอร์แดนก็แหวกออกนะคะคนละเวอร์ชันอันนี้ของโมเสสใช้ไม้เท้าแต่ของเอลียาเนี่ยใช้เสื้อนะคะเสื้อคลุม นะคะประการต่อมาพี่น้อง อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะเอลีชานะคะพระเจ้าบอกให้เขาทำอะไรพระเจ้าบอกให้เขาเอาไม้โยนลงไปในน้ำ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อสิ่งนี้ค่ะ เพื่อขวานเหล็กจะลอยขึ้นมา โอ้พี่น้อง นี่มันหลอกเด็กหรือเปล่าขวานเหล็กแรงโน้มถ่วงโลก โอ้ถ้าเสื้อไอแซคนิวตันโอ้เด็กๆก็ยังเข้าใจได้แต่เมื่อ เอลีชาเนี่ยโยนลงไปปุ๊บขวานเหล็กจะลอยขึ้นมาเนี่ยโอ้พี่น้องแค่เชื่อก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำในเวลานั้นตลอดพระคัมภีร์ที่ผ่านมาหลายครั้งพี่น้องเป็นเรื่องที่ดูเหมือนไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะคะ อืมวันนี้ใครคะ หล่อมากเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้คือนาอามานนะคะแม่ทัพใหญ่พี่น้องท่านนายพลเลยนะคะเนี่ย <laughs> นายพลนะคะถูกสั่งให้ทำอะไรคะให้ลงไปแช่น้ำถึงเจ็ดครั้งนะคะอืมตอนแรกโกรธมากเลยนะคะแต่ว่าผู้รับใช้ก็บอกว่าเชื่อเชื่อเถิดนะคะเพราะว่าสิ่งนี้ต้องดีแน่นอนเขาก็ตัดสินใจทำทั้งทั้งที่ตอนแรกก็โกรธอยู่นะคะเพราะมันดูแบบ ไม่ไม่ใช้ความคิดเอาซะเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะพี่น้องเขาก็หายโรคนะคะหลายครั้งวันนี้พระเจ้าบอกให้เราทำด้วยวิธีการต่างๆนะคะซึ่งดูเหมือน คนก็จะต่อสู้ในจิตใจนะคะเวลาที่อาจารย์เอกพูดอะไรข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องตัดคำพูดนั้นออกไปเพราะว่าบางครั้งท่ามกลางวิกฤตการณ์บางคนไม่เข้าใจนะคะแต่พี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอธิบายหลังจากนี้ว่าพระคัมภีร์ว่ายังไงนะคะเหมือนอามานตอนนี้ค่ะเขาถ่อมใจท้ายที่สุดเขาก็หายจากโรคนะคะซึ่งโรคเรื้อนในเวลานั้นก็น่าจะเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดเช่นเดียวกันในยุคสมัยนั้นนะคะ นี่มาถึงตอนนี้แล้วค่ะถึงเวอร์ชันของพวกเราแล้วค่ะพระเยซู นะคะพระเยซูสั่งว่า นะคะ สั่งว่าอะไรคะพี่น้องสั่งว่า ให้สาวกของพระองค์ทุกคนนะคะ ออกไปนะคะวางมือรักษาโรค ตอนไหน ตอนไหนที่พูดถึงเรื่องการวางมือพระเยซูผู้เดียวที่วางมือ หรือว่าพระองค์พูด กับสาวกของพระองค์ด้วยพี่น้องดูในพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นคือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆมันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขาและพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วคนเหล่านั้นก็จะหายโรค นะคะพี่น้องข้าพเจ้าเห็นมาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รวมถึงเหตุการณ์เรื่องงูด้วยนะคะมีอยู่วันหนึ่งค่ะเป็นวันที่เราก็ทำความสะอาดกันนะคะวันนั้นก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะก็มีงูนึงก็เลื้อยเข้ามานะคะถึงสองตัวด้วยกันนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นนะคะคุณบุ๊กนะคะก็ไปอยู่บริเวณนั้นพอดีข้าพเจ้าก็พยายามเร้าใจมากเลยว่ามันน่าจะอยู่ตรงกองนั้นมันไม่ไปไหนหรอกนะคะคุณบุ๊กเขาก็เลยเข้าไปจัดการพี่น้องงูมันก็เลื้อยเข้ามาที่มือเขานะคะเขาก็ปัดแบบเป็นไส้เดือนเลยค่ะปัดออกไป <laughs> พี่น้องแล้วข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกว่ามันยังคงอยู่นะปัดออกไปแล้วมันก็ตกไปในรูนั้นเหมือนเดิมข้าพเจ้าก็เลยเดินกลับไปส่องมันอีกทีทีนี้พี่น้องมันเลื้อยออกมาแล้วมันแผ่แม่เบี้ยเลยค่ะ ผลปรากฏว่า <laughs> งูเนี่ยมันไม่ใช่ไส้เดือนนะคะพี่น้องมันไม่ใช่งูเขียวนะคะมันเป็นงูจงอางนะคะพี่น้องแล้วเราก็ร่วมกันนะคะ ทำสิ่งหนึ่งนะคะก็คือว่าเขาก็ได้จากไปแล้วนะคะบีแบนอยู่ตรงนั้นแน่นอนเขาไม่ใช่ไส้เดือนที่เราจะไว้ชีวิตเขาเขาเขาพร้อมที่จะสู้กับเรานะคะแต่แน่นอนค่ะพี่น้องเราไม่ได้เหมือนกับว่าเราท้าทายมาเอางูมาโยนใส่ฉันเลยมามาปฏิบัติอะไรกันร่วมกันเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะแต่เมื่อภัยมาพี่น้องเรามีทาง <laughs> อะไรคะห้องส่งนะคะทีมงานหัวเราะได้นะคะถ้าพี่น้องร่วมใจข้าพเจ้าจะรู้สึกเหมือนไม่อยู่คนเดียวนะคะ นะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องงูพิษนะคะอย่างที่เขาบอกกันว่ามันก็ไม่มีภัยต่อเราพี่น้องโอ้โหคนอะไรเนี่ยนะคะ คนมหัศจรรย์ สองพัน ปีนะคะพี่น้องพระเยซูพูดเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะคะแต่ทุกวันนี้มันยังคงเกิดขึ้นกับเราอยู่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์บอกอย่างนี้ค่ะหลังจากพระเยซูองค์ผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งพวกเขาแล้วก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปสู่ฟ้าสวรรค์ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพวกสาวกจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่งหน พี่น้องเห็นไหมคะอย่างในที่ผ่านมาเราเพิ่งเปิดโบสถ์มาปีเดียวนะคะฉะนั้นน่ะเรายังไม่ได้ไปทุกแห่งนะคะไปตามที่พระวิญญาณทรงนำก่อนนะคะพี่น้องเราไปที่ไหนบ้าง <laughs> ก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะไปดอยบ้างไปอะไรบ้างนะคะตามแต่ที่พระวิญญาณทรงนำไปนะล่าสุดเราก็ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยการทรงนำของพระวิญญาณเช่นเดียวกันเพราะว่าเราจะไปในเฉพาะพื้นที่ที่มี ญาติพี่น้องของเราอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่าเรารักห่วงใยพี่น้องมากๆนะคะไม่ได้ไปด้วยวัตถุประสงค์ใดเลยนอกจากความรักที่พาเราไปนะคะพี่น้องแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าพวกสาวกจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่งหนและองค์ผู้เป็นเจ้าทรงร่วมงานกับพวกเขาและทรงสนับสนุนคำสอนของเขาด้วยอะไรคะด้วยให้มีหมายสำคัญประกอบคำสอน เอเมน พี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีงูจงอางโผล่มาในเหตุการณ์ตรงนั้นข้าพเจ้าจับงูขึ้นมาแล้วก็โยนไปอย่างนี้ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่นั่นแหละค่ะพี่น้องพระเจ้าก็ใช้สถานการณ์นั้นในการวางมือรักษาโรคเห็นไหมคะมาทุกอาการเลยค่ะ ตั้งแต่รำไปจนถึง <laughs> นะคะลมชักก็มีคนใบ้ก็มานะคะหูหนวกก็มาฉะนั้นบอกวันนี้เนี่ยพระเจ้านะคะจะรับรองเราเองนะคะมนุษย์จะว่าอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่าพระเจ้าว่าอย่างไรนะคะพระเจ้าบอกว่าทำเพื่อพระเจ้า นะคะวันนี้เราทำให้พระเจ้าหรือพระเจ้าให้เราทำ พี่น้องมันสำคัญตรงนี้แหละค่ะนะคะ เราทำเพื่อพระเจ้าหรือพระเจ้าให้เราทำฉะนั้นสำคัญที่สุดฟังพระเจ้าทำตามพระเจ้าและพระองค์จะรับรองเราเองนะคะ นะพี่น้องการรักษาคนป่วยและการขับผีมีคนมากมายถามว่าขอโทษนะคะจะขับผีกันทุกอาทิตย์เลยเหรอคะ พี่น้องขอโทษจริงๆนะคะข้าพเจ้าก็ไม่ได้ตั้งใจที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตการรับใช้พระเจ้าเกือบสามสิบปีเมื่อกี้ดรออยบอกว่าสิบแปดปีใช่ไหมคะ พี่ก็เป็นรุ่นพี่ของดรออยไปอีกอีกไม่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 นานนักนะคะก็เกือบเกือบสามสิบปีได้นะคะที่เราเชื่อพระเจ้ากันมาแต่ว่าอย่างหนึ่งคือข้าพเจ้าก็ เอาจริงๆนะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบสองปีแล้วเนี่ยข้าพเจ้าก็แปลกประหลาดใจมากเลยว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์จะทำแบบนี้ใช่ไหมในคริสตจักรแห่งนี้นะคะที่มีการขับผีและรักษาโรคจนคนถามว่าปัจจุบันนี้มันยังมีอยู่หรอการขับผี คนป่วยนะเห็นแต่การขับผีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ นะคะมันยังไงอยู่นะแต่ข้าพเจ้าบอกว่าวันนี้ข้าพเจ้าอยากมาให้ความเข้าใจบนพระคัมภีร์นะคะการรักษาคนป่วยและการขับผีนะคะ พี่น้องไปดูตัวอย่างด้วยกันนะคะผู้หญิงหลังโก่งนะคะเป็นยังไงผู้หญิงหลังโก่ง ลูกาสิบสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสามนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิงเขาทำให้นางเป็นโรคมาสิบแปดปีเอา เชื่อมโยงกันพอดีเลยนะคะสิบแปดปีไม่เกี่ยวเลยนะคะสิบแปดปีแล้วอยู่ที่นั่นด้วยหลังของนางก็โก่งนะคะยืดตัวขึ้นไม่ได้พี่น้องเคยเห็นคนแก่หลังโก่งไหมคะเมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงเรียกจึงทรงเรียกและตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเธอได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้วเมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนตัวนางทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงขึ้นและสรรเสริญพระเจ้าอาเมนนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ ไม่มีอะไรมากมายเลยแค่พูดเองค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะหญิงเอ๋ยนะคะนะจงแบบอะไรนะเธอได้รับการปลดปล่อยพ้นจากโรคของเธอแล้วนะวางพระหัตถ์ลงไปพระเจ้าพูดพูดเบาๆนะคะแต่ของเราเป็นมนุษย์อาจจะพูดดังนิดนึงนะคะ <laughs> นะคะแต่บางทีก็พูดน้ำเสียงที่ราบเรียบเนี่ยแหละค่ะแต่พูดด้วยสิทธิอำนาจของพระเจ้าสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ คนตาบอดและเป็นใบ้นะคะมัทธิวสิบสองข้อยี่สิบสอง นะคะขณะนั้นเขาพาคนถูกผีสิงคนหนึ่งที่ตาบอดและเป็นใบ้ เห็นไหมคะพี่น้องผีสิง ตาบอดและเป็นใบ้ มันช่างมีความเกี่ยวโยงกันเช่นนี้นะคะมาหาพระองค์พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายคนนั้นก็พูดและมองเห็นมัทธิวสิบสองข้อยี่สิบสองเนี่ยตาบอดเนี่ยบางทีอาการทางการแพทย์เมื่อเมื่อกี้เนี่ยหญิงที่หลังโก่งเนี่ยถ้าอาการทางการแพทย์บางทีบางคนก็จะเรียกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็กระดูกทับเส้นประสาทหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างที่เป็นอาการที่ทางการแพทย์จะอธิบายมาซึ่งนั้นก็เข้าใจได้นะคะแต่อย่างหนึ่งก็คือพี่น้องหญิงตาบอดมันมันคนตาบอดเป็นยังไงนะคะก็นี่ไงตาต้อหินนะคะต้อกระจกต้ออะไรต่างๆบางทีก็มีอะไรมาบังดวงตานะคะซึ่งข้าพเจ้าก็เคยแชร์พี่น้องฟังว่าตอนเปิดโบสถ์ครั้งแรกนะคะครั้งแรกเลย ได้ออกพันธกิจที่แรกเลยเจอช็อตเด็ดเลยก็คือว่าเจอคนตาสีขาวไม่มีไม่มีตาดำเลยโอ้โห ความเชื่อ <laughs> ของข้าพเจ้าน้อยนิดมากพยายามเลี่ยงไปไปคนอื่นก่อนนะเดี๋ยวลุงตาบอดนี่รอก่อนนะ <laughs> มีอีกคนนึงรออยู่ นี่อันนี้ไม่นอกจากบอดแล้วเขด้วยค่ะไปคนละทางเลยนะคะมาครั้งนี้ก็มาครั้งนี้ข้าพเจ้าบอกโอ้ ทั้งหมดมีฟังอยู่เจ็ดคน คนต้องการการรักษาเป็นคนตาเป็นอย่างนี้ทั้งคู่เลย <laughs> ข้าพเจ้าหนีไม่ได้แล้วนะเทศเสร็จปุ๊บ เทศเรื่องบาทิเมอัสซะด้วยนะคะบาทิเมอัสตาบอดนะคะโอ้พระเจ้าข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าข้าพเจ้าต้องไปเจอคนที่เขาเป็นอย่างนี้โดยที่คำเทศข้าพเจ้าเนี่ยมันดันสอดคล้องว่าเจ้าต้องใช้ความเชื่อแล้วเพราะว่าอะไรบาทิเมอัสน่ะ พระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพระเยซูหันมาถามว่าเจ้าต้องการสิ่งใดโอ้พี่น้อง คนทั้งหมดเห็นอยู่ว่าบาทิเมอัสตาบอด พระเยซูยังถามอีกว่าต้องการอะไรพี่น้อง พระเจ้าต้องการให้เขาพูดออกมา ด้วยความเชื่อต้องการรักษาอะไร เจ็บก้นเหรอไม่ใช่ตาบอดนะพี่น้องข้าพเจ้าตาบอดต้องการตาหายบอดแล้วพระเยซูก็สั่งว่าตาเจ้าจงหายบอดความเชื่อของเจ้าพี่น้องวันนี้ความเชื่อของเขาเป็นเหตุวันนี้พี่น้องหายเจ็บไข้ได้ป่วยนะข้าพเจ้าไม่ใช่ แบบผู้ที่วิเศษวิโสอะไรเลยข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังพระเจ้านะคะแล้วก็ทำตามนั้นพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหายพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นเขาก็จะหายขึ้นอยู่กับว่าเขาเชื่อหรือเปล่า นะเขามีความเชื่อหรือเปล่าถ้าเขามีความเชื่อตามแบบพระคัมภีร์เขามีความเชื่อที่หนักแน่นเขาก็จะหายเหมือนพี่น้องที่นครศรีธรรมราชทำไมโอ้โห มหัศจรรย์พันเรื่องขนาดนี้พี่น้องขาเขารอมาสี่ห้าปีแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เขารอด้วยใจหิวกระหายใจเขาหิวกระหายนะคะพี่น้องไม่ว่าใครคนไหนเชื่อฟังพระเจ้าไปที่นั่น พระเจ้าก็รักษาเขาเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นข้าพเจ้ากับอาจารย์คมเองแต่บังเอิญว่าข้าพเจ้าเชื่อฟัง ข้าพเจ้าก็เลยไปพระเจ้าก็เลยใช้ก็เป็นแค่กล่อง กล่องพิซซ่าเท่านั้นเองนะคะเขาออเดอร์พิซซ่าข้าพเจ้าเอาพิซซ่าไปส่ง <laughs> ก็ตามนั้นเขาเชื่ออยู่แล้วเขามีความเชื่อที่หนักแน่นอยู่แล้วใครไปคนนั้นก็เกิดผลเข้าใจไหมคะ และเราก็เชื่อพระเจ้าด้วยนะคะ คนใบ้นะคะมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบสองถึงสามสิบสามนะคะขณะที่พระเยซูและเหล่าสาวกกำลังเสด็จออกไปที่นั่นดูเถิดมีผู้พาคนใบ้คนหนึ่งที่มีผีสิงอีกแล้วเชื่อมโยงกันอีกแล้วเห็นไหมคะ คนใบ้คนหนึ่งที่มีผีสิงอยู่มาหาพระองค์เมื่อทรงขับผีออกแล้วคนใบ้นั้นก็พูดได้หมู่คนก็อัศจรรย์ใจแล้วพูดว่าไม่เคยเห็นการกระทำเช่นนี้ในอิสราเอลเลยพี่น้องในมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบสอง สามสิบสามพี่น้องเห็นไหมคะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างที่ข้าพเจ้าบอกอ่ะโอ้ นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่สมัยประถมเลยนะคะโอ้มาหายนะคะพูดเป็นใบ้ข้าพเจ้าจำได้ข้าพเจ้าคุยกับพี่เขาเล่นขายของด้วยกันนะคะตอนเป็นเด็กนะคะพี่แอปเปิลนะคะเมื่อวานเพิ่งส่งของขวัญมาให้ขอบคุณนะพี่แอปเปิลฟังอยู่ทางบ้านนะคะ ก็ จำได้ว่าพี่แอปเปิลเล่นด้วยกันตอนสมัยเป็นเด็กนะคะพี่แอปเปิลเออเออเออประมาณนี้นะคะ <laughs> พอเขาพูดเป็นโหพูดเป็นคำคำแล้วก็พิมพ์อะไรมาเยอะนะคะจนพี่น้องนี่โบสตกใจมากเลยทำไมน้องคนนี้พิมพ์เก่งพิมพ์เยอะอุ้ยพิมพ์ทั้งวันเลยบอกพี่แอปเปิลพูดได้พี่แอปเปิลตื่นเต้นพี่แอปเปิลมีความสุขแล้วพี่แอปเปิลก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะวันนี้ข้าพเจ้าเห็นพี่แอปเปิลทุกครั้งข้าพเจ้าขอบคุณว่าแน่นอนเขามาจากอำเภอของข้าพเจ้าอำเภอที่อยู่หลังเขาอำเภอที่คนต่างๆก็มองว่าเฮ้ยลูกบ้านนี้เป็นอะไรไปแล้วนะคะทำไมถึงไปเชื่อพระเยซูขอบคุณพระเจ้า พี่แอปเปิลคนที่เคยเล่นขายของด้วยกันคนที่เป็นใบ้คนนั้นพระเจ้ารักษาแล้วเอเมนพี่น้องคนใกล้ตัวที่สุดที่ข้าพเจ้าเห็นประจักษ์แก่ตาว่าพี่แอปเปิลพูดไม่ได้แล้ววันนี้พี่แอปเปิลพูดได้แล้วพระเจ้ารักษาเขาเขาบอกว่าพี่พูดได้ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่มากหรอกแต่พี่อ่านพระคัมภีร์ อ่านออกเสียงพี่น้องพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอพี่น้องอ่านออกเสียงเออเยซูเออเราสาวกกำลังเสด็จมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆพี่น้องพระวจนะมีฤทธิ์เดชวันนี้ใครก็ตามนะคะพี่น้องอยู่ทางบ้านถ้าพี่น้องเคยได้รับการรักษาจากพระเจ้าแล้วนะคะเป็นใบ้เริ่มพูดออกเสียงได้แล้วเออเออเนี่ยพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ค่ะ นะคะพี่น้องแล้วพี่น้องจะมีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นพี่น้องจะมีชีวิตที่นะคะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะคนมากมายจะรับการช่วยเหลือด้วยนะคะ